สวัสดีครับทุกคน Bearzeed Cooking Show วันนี้มากับเมนูข้าวผัดไข่แครอทนะครับ วันนี้ผมทำเมนูไม่ง่ายให้ยายข้างบ้านกินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ ว่าผมเนี่ย ใส่อะไรลงไปในเมนูนี้บ้างนะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาทำการหั่นแตงกวาแล้วก็มะเขือเทศกันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นผักที่ตกแต่งจานนะครับเพื่อนๆ ต่อไปก็จะเป็นแครอทนะครับ เป็นตัวพระเอกในวันนี้เลย เอาแครอทมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ จะบอกว่าถ้าใครมีมีดที่เป็นคลื่นๆแบบนี้นะครับ จะดีมากๆเลย เพราะว่ามันจะทำให้วัตถุดิบอาหารของเราเนี่ยสวยงามนะครับ อย่างเช่นแตงกวาเอาไปตกแต่งก็จะสวยงามนะครับ อันนี้ก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ต้นหอมผักชีหั่นนะครับ ใครที่ชอบกินต้นหอมผักชีบ้างครับ คอมเมนต์มาบอกกันไว้ที่ใต้คลิปหน่อยนะ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราจะไปตำพริกกับกระเทียมกันครับ ข้าวผัดของเราเป็นข้าวผัดสไตล์ไทยๆนะครับ ฉะนั้นจะขาดความเผ็ดนิดๆไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะช่วยตัดเลี่ยนให้กับข้าวผัดได้เป็นอย่างดีเลย เราก็ทำการโขลกไปนะครับ โขลกให้ละเอียดนะครับเพื่อนๆ จากนั้นก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ใส่แครอทลงไปก่อนนะครับ เอาไปผัดคั่วกับกระทะ เพราะว่าตัวแครอทเนี่ยเขาจะสุกช้ากว่า ผักชนิดอื่น แล้วก็วัตถุดิบชนิดอื่นนะครับ ทำการผัดคั่วไปกับน้ำมันแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปครับ แล้วก็ทำการเกลี่ยไข่ไปให้ทั่วๆกระทะนะครับ ใครจะใส่2ฟอง3ฟองก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลย จากนั้นก็ใส่ข้าวสวยตามลงไปครับ ข้าวสวยนี่ก็ต้องหุงให้เหมาะสำหรับเอามาผัดข้าวนะครับ ก็จะเป็นข้าวที่เม็ดร่วนๆนะครับ ผมเลือกใช้เป็นข้าวหอมมะลินะ จากนั้นก็ใส่พริกกระเทียมตำลงไป ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ซอสปรุงรสนะครับ ตามใจชอบ แล้วก็ผงปรุงรสเล็กน้อยนะ แล้วก็ทำการผัดคั่วนะครับ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเข้ากันนะครับ ช่วงนี้เราก็ใช้ไฟแรงนะครับ มันจะได้หอมกลิ่นกระทะนะครับ ทำการผัดคั่วเกลี่ยๆให้ความร้อนเนี่ยไปทั่วๆข้าวผัดเลย และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่ต้นหอมผักชีหั่นลงไปนะครับ ใครที่ชอบกินเยอะๆนะครับ ก็สามารถใส่ลงไปได้เยอะๆเลยนะ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่จะบอกว่าข้าวผัดแบบสไตล์ไทยๆเนี่ยขาดต้นหอมผักชีไม่ได้เลยนะครับ ใครที่ทำข้าวผัดใส่ต้นหอมผักชีแบบผมบ้างลองคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำการตกแต่งจานด้วยแตงกวานะครับ และมะเขือเทศครับ เป็นผักที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ช่วยให้ผิวพรรณเนี่ยชุ่มชื้นนะครับ โอเค ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะครับ นี่วันนี้เราได้จานสวยๆมานะครับ เราจะทำให้ยายข้างบ้านทานเราก็ต้องตั้งใจทำนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆ กับเมนูข้าวผัดไข่แครอทนะครับ ที่มานำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ไม่ต้องมีเนื้อสัตว์นะครับ มีแค่ไข่ก็อร่อยได้นะครับ นี่หน้าตาน่ากินมากๆเลยนะครับ แถมมีผักเครื่องเคียงที่มีประโยชน์ด้วย เหมาะกับผู้สูงอายุทานนะครับ เพราะว่าเราใช้น้ำมันนิดเดียวนะครับ แล้วก็มีผักด้วย ตอนนี้ข้าวผัดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปส่งมอบให้ยายกันนะครับ และแล้วเมนูนี้ก็สำเร็จนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วลองทำตามดูนะครับ ทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วย หรือถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Cooking Show เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้รู้สึกดีมากๆเลยนะครับ ที่ได้ทำอาหารให้ยายข้างบ้านนะครับ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ